มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนแอปป๋าให้ยืมเงิน ยืม ห้าแสน อนุมัติทันที แอปป๋าใจดีให้ยืม ห้าแสน อนุมัติด่วนได้เงินทันที เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังแอปป๋าเศรษฐีใจดีให้ยืมเงินภายใต้รูปแบบบริษัท เพราะการที่เราจะตัดสินใจไปกู้ยืมเงินด่วนจากใครสักคน อย่างน้อยเขาต้องมีความน่าเชื่อถือมากพอ และที่สำคัญคือเราต้องมีความมั่นใจและข้อมูลเพียงพอว่าเขามีมาตรฐานหรือความน่าเชื่อถือพอในการให้ยืมเงิน หรือทวงเงินที่เหมาะสม แอปยืมเงินออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ชื่อว่าแอปป๋า คืออะไรข้อมูลของบริษัทที่ควบคุมดูแลน่าเชื่อถือแค่ไหน ดอกเบี้ยและระยะเวลาการผ่อนเท่าไหร่ ได้เงินจริงไหม และสมัครอย่างไรมีช่องทางไหนบ้างไปดูกันค่ะ เงินด่วนแอปป๋า คืออะไรดีไหม แอปป๋าคือแอปยืมเงินด่วนออนไลน์ ซึ่งอยู่ภายใต้การทำงานของบริษัท J Venture จำกัดสำนักงานใหญ่ บริษัทในเครือของ J-Mart ซึ่งด้วยชื่อเสียงของบริษัททำให้แอปป๋ามีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเอง แอปยืมเงินป๋าเราสามารถยืมเงินออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกที่ทุกเวลาที่เราต้องการยืมเงินด่วนฉุกเฉิน ซึ่งมีวงเงินกู้ให้สูงสุด ห้าแสน บาท และไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำ โดยให้ระยะเวลาการผ่อนชำระยาวนานมากกว่า หก เดือน สำหรับผู้ที่เข้าเกณฑ์พิจารณาของ J-Money พนักงานประจำเงินเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไป และสำหรับดอกเบี้ยแอปป๋าในสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคล J-Money นั้นก็จะคิดดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และคำนวณแบบลดต้นลดดอกอีกด้วยค่ะ โหลดแอปป๋าเงินด่วน โดยแอปป๋ามีให้บริการดาวน์โหลดระบบ Android ในแอป Google Play แล้วนะคะ และสำหรับใครที่สนใจแอปป๋า iOS อาจจะต้องรอกันนิดนึงนะคะ เชื่อว่าทางทีมงานน่าจะพยายามพัฒนาเพื่อรองรับผู้ใช้ให้กว้างขึ้นในอนาคตค่ะ หรือใครที่ไม่สะดวกใช้แอปพลิเคชันก็สามารถเข้าแอปป๋าได้ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ป๋า ดอท คอม หรือชื่อเรียบง่ายที่น่าจะจำได้ขึ้นใจค่ะ เงินด่วนแอปป๋าอนุมัติกี่วัน ต่อมาสิ่งที่เพื่อนๆและเราเองก็น่าจะอยากรู้คือแอปป๋าแอปเงินด่วนออนไลน์ สามสิบ นาทีจริงหรือไม่ เท่าที่เราหาข้อมูลมาก็พบว่าแม้ไม่มีรีวิวแอปป๋าพันทิปโดยตรงแต่มีการรีวิวสินเชื่อบุคคล J-Money เอาไว้ หนึ่งในกระทู้ที่น่าจะดูเป็นโอกาสชื่นใจให้หลายๆคนคือ ทางกระทู้นี้ได้รับผลการอนุมัติภายใน สี่ วันทำการหลังส่งเอกสาร ในขณะเดียวกันหากเป็นช่วงที่ลูกค้าเยอะมากๆ ก็อาจจะมีการติดต่ออนุมัติล่าช้าบ้าง แต่ทางทีมงานก็พยายามตอบให้ได้ทั่วถึง ซึ่งจำนวนวันก็ไม่แน่นอน บางคนก็มีประสบการณ์อนุมัติภายใน สอง วัน หรือบางคนอาจจะใช้เวลาพิจารณาหลักสัปดาห์ก็เป็นได้ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการเงินด่วนในช่วงที่คิดว่าผู้คนน่าจะแห่ไปยืมเงินในสถานการณ์จำเป็นแบบเดียวกัน ก็อาจจะต้องใช้เวลารอนิดนึงนะคะ เงินด่วนแอปป๋าสมัคร ใครที่สนใจสมัครเพื่อขอกู้แอปป๋า ก็สามารถทำได้ด้วยมี สี่ ขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง เพื่อนๆต้องดูก่อนว่าสินเชื่อแบบไหนที่เพื่อนๆสนใจ เพราะป๋ามีหลากหลายรูปแบบสินเชื่อให้เหมาะกับความต้องการของผู้ขอยื่นกู้ ขั้นที่สอง พิจารณาเกณฑ์การพิจารณาและคุณสมบัติผู้สมัครสินเชื่อนั้น ขั้นที่สาม หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดสมัครได้เลย ไม่ว่าจะทางแอปป๋าหรือทางเว็บไซต์ป๋า ดอทคอม ขั้นที่สี่ จากนั้นก็รอฟังผลการอนุมัติได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ